มาพบพ้อกันอีกแล้วครับ กับเจนจิบูรพา Channel ครับผม วันนี้ก็มีเมนูนี่แหละครับ <laughs> ซูชิครับ ครั้งแรกครับที่ผมจะกินเลยครับผมก็เลยจัดเต็มเลยครับ มานี่น้ำปลาแดก น้ำแจ่วปลาแดกครับผม <laughs> ดูซิน้ำแจ่วปลาแดกผักกระวี่ครับอยู่ข้างล่าง มามาครับผมว่าหลายครับ <laughs> เอฟ ซี ขอมาครับผมก็เลยจัดให้ครับ ตามคำขอของ เอฟ ซี ครับผม หลายท่านเพิ่นก็ขอมาโอ้อยากเห็นกินซูชิเด้เพิ่นว่าผมก็เอ้า จัดตาม เอฟ ซี ครับ ตามคำขอครับ <laughs> ผมก็บ่เคยกินหรอกครับผม เลยจัด ว้าว อย่างคักเลยครับมาเนี่ย มามาครับ กินไปเบิ่งปลามังกรไปข้างหลังนำครับผม <laughs> ปิดไฟครับข้างหลังมันมื้อนี้บ่ไหวมัน มันสะท้อนแสงครับ ปิดไฟไว้ครับ ปิดไฟไว้หลอดนึงครับ มันสะท้อนแสงข้างหลังครับ มามาครับ จัด <laughs> ครั้งแรกแล้วที่ผมจะกินเลยครับผม <laughs> ผมมีข้าวเจียวปลาแดกเขาได้เลยครับ หรือว่าบ่เชื่อตำบักเผ็ด <laughs> ตำบักเผ็ดใส่เจียวปลาแดกครับมามาครับ จัดครับ กินเป็นอยู่บ่น้อวะเลยครับผม เอาอันไหนก่อนดีล่ะ โอ้ เอา เอามือนี่แหละครับ มันคือเป็นสิเปื้อนอันนี้ปลาหมึกเลยนี่ครับปลาหมึกเป็นโตเลยนี่ครับพี่น้อง หมึกเป็นโตเลยหมึกน้อยๆ ขี้ไปเบิ่งแบบโอ้ นี่ครับ <laughs> โอ้ผมเคยหรอก เนาะลองจิ้มน้ำจิ้มเพื่อนเบิ่งก่อนครับ มันเป็นน้ำจิ้มดอกน้ำปลาบ่น้ำอย่างนั้นดำๆเลยนะครับ อืม อืม แซ่บอยู่ครับ <laughs> เดี๋ยวใส่ วาซาบครับ วาซาบิ อุ้ย ใส่ตัวใดดีล่ะอืมใส่ปลาเลยครับ นี่ครับ ปลาละแลบไปเลย นี่ นี่ ตัวใดอีกนี่ปลาแซลมอนครับ นี่ โอ้แห้งเลย โอ้ย น้ำตาแตกเลยครับพี่น้อง ใส่มือนะครับ นี่แหละ จิ้มแจ่วปลาแดกดีกว่าผมว่า นี่นะครับพี่น้อง ใส่วาซาบิเรียบร้อยแล้วครับผม ผมจะจิ้มแจ่วปลาแดกด้วยบาท นี่ครับ เอาบาท แซ่บๆน้ำกันครับ <laughs> ขึ้นดังครับ <coughs> โอ้ ขึ้นดังครับโอ้ ใส่วาซาบิหลายพวก โอ้ยน้ำตาแตกเลยครับ เอาเอาได้ต่อไปมา เอาแล้วไข่ปลา อันนี้ไข่ปลาครับ อืม แตกตุบตุบตุบในปากเลย ครั้งแรกเด้อผมที่ผมเคยกินผู้ใดเคยกินแล้วก็ กระเจ้ากับผู้จักเลยล่ะ <laughs> ผมก็ครั้งแรกครับ อันนี้แม่นอย่างมา อันนี้จักแม่นอย่าง จิ้มเจียวปลาแดกนะครับโอ้โอ้ โอ้ ครับ จิ้มหลายกับได้ยามันเค็มครับ อืม แกงผักกาดหึ่งครับ <laughs> เจอวาซาบิเข้าไปมันขึ้นอีกดอกหนึ่งโอ้โห ขึ้นสมองเลยครับปี๊ดเลย เอานี่ครับ นี่แหละ หลายอัน จักจะเอาใดดีครับ ตามคำขอของ เอฟ ซี ครับผม จัดให้ครับผม <laughs> อืม ละมุนในปากเลยครับ แซ่บ ลองไปจิ้มหมูนะ ครับ อันนี้จังมันอย่างใส่เนยใส่อย่างไร ผม บ่ฮู้คือกันครับ บ่เคยกิน เพิ่งจะเคยกินนี่แหละครับ จัดมาเลยยี่สิบกว่าคำครับ <laughs> เอากินไปเรื่อยเลยละครับผม อันนี้ก็ ปลาทูน่ามั้งเนี่ยครับ จิ้ม ทูน่าต้องจิ้มแจ่วปลาแดก เออ ครับ อืม ปลาแซลมอนมีวาซาบิพร้อม นะครับ มันจะขึ้นดังแน่เลยงานนี้ <laughs> เมื่อกี้นี้น้ำตาแตกไปรอบนึงแล้วครับ เออ สลายก่อนครับ อืม มันอยากสะท้อนแสงนะครับ <laughs> ปลาหมึกครับอันนี้ โอ้มีวาซาบินำได้ครับวาซาบ ขึ้นดังเลยครับ แซ่บคือเก่า <laughs> อันนี้กุ้งครับ กุ้งเป็นโตเลยนะครับ จำเจียวไปแดกเลยครับ <laughs> จำเจียวไปแดกนะครับ หางมัน ตัวนี้ก็วาซาบิย่านเลยผม อันนี้จักไม่อย่าง หมู อยากกินบ่หมดอยู่ครับ คือหลายเหลือหลายครับ <laughs> โอ้ย อันนี้แซลมอน นี่มันหยังเด้อ เอาคำนี้ อันนี้ก็จักไม่หยัง ผมบ่เคยกินครับเอ้า จ้ำแจ่วปลาแดกเลย คำใหญ่ๆเลยนะครับผม มีแห้งครับ กินบ่หมดหรอกครับมันหลายโพดครับ <laughs> โอ้แซ่บครับผมครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้เด้อครับผมครับซาซิมิครับ ลืมถ่ายรูปซะไหมเต็มถาดอยู่กระได กินไปตั้งหลายแล้วจะมาขึ้นได้อ้าวลืมถ่ายรูปครับ <laughs> เอ้าสวัสดีครับ